สบู่ยังเหลืองๆอยู่ในเล็บอยู่เลย
ล้างสบู่ออกมันดีกว่าล้าง
อืม
ขี้ดินเนี่ยขี้ดินมันมีแบคทีเรียมีอะไรหลายๆอย่างเข้าไปอยู่ในซอกเล็บนะ
อืม สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนมีเคล็ดบ่ลับ นี่มามาบอก เนี่ยแพนแพนจะปลูกต้นไม้แล้วที่นี่บ่อยากบ่มีถุงมือ อัน บ่อยากให้ให้ดินมันเข้ามือ แพนก็เลยจะเอาสบู่มาขูดกระเล็บนะคุณพ่อบ้านพาคุณผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆนี่นะแพนจะเฮ็ดจะจะขูด เอาเอาเล็บขูด เนี่ย ให้ให้สบู่มันเข้าไปในเข้าไปในเล็บ ก่อนก่อนที่ดินมันจะเข้าไปเห็นปะ เอ้ยไว้อันนี้เล็บแผ่นตัดทิ้งไปแล้ว <laughs> ขูดทั้งสองเลยจ้ะนี่ นี่ นี่แล้วเราก็ค่อยไปล้างตอนเราปลูกต้นไม้เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวแพนไปปลูกมื้อนี้มื้อนี้แพนที่ใส่กระถางที่แพนที่คุณพ่อบ้าน ดี ไอ วาย ให้เดี๋ยวเอาสบู่ไปเก็บแป๊บนึง นี่ อันนี้เขาก็ จะเปลี่ยนกระถางของเงาะถอดรูป นี่เงาะถอดรูปต้นนี่กระถางมันเล็ก นี่ นี่เขาเขาก็จะเอา ปุ๋ยชีหนูผสม บ่ต้องผสมหลาย แต่แพนมีมีขุยบกเผาแต่ว่าขุยบกเผาแพนยังบ่ได้เอาเอามาเอามาแช่น้ำล้างสารเทนนินออกก็เลยเอาดินกะ ปุ๋ยขี้หนูผสมกันใส่ไปก่อน นี่เห็นบ่นี่ ดินมันจะบ่เข้าไปยัดในอัน ในเล็บแทนสบู่ ยังเหลืองๆอยู่เลย <laughs> นี่ ผสมทีละน้อยเพราะว่าแทนยังบ่มีกระบะผสมดิน พอบ่น้อดินแบบนี้ คุณพ่อบ้านว่ามันจะพอบ่
ไม่พอก็ไปเอาใหม่ด้วย
คาดว่าบ่พอดอกค่ะ ต้องไปเอาอีกจักประมาณ ปุงกีหนึ่ง เอิ้นว่าปุงกีบ่แนวนี้ <laughs> แม่นบ่ต้องแบกอีกจักนิดนึงเนาะ โอ้นี่ล้นอยู่นี่ เดี๋ยวลองเบิ่งกัน อ่ะพอมั้ง โอ้หากทะลุออกมาเบิดแล้วนี่ ดินแน่นอีกต่างหาก โอ้ยหนอ บ่หนาดอก <laughs> บ่ขยับเลยคุณพ่อบ้าน ดินแน่นมาก อู้หากเต็มละ ต้องเอาดินมาใส่อีก
อืมเดี๋ยวค่อยเอามาใส่อีกไม่เป็นไรดอก
มาพอแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวรดน้ำ ไปเราพาไปล้างมือ <laughs> สบู่ยังเหลืองๆอยู่ในเล็บอยู่เลย
ล้างสบู่ออกมันดีกว่าล้าง
อืม
ขี้ดินเนี่ยขี้ดินมันมีแบคทีเรียมีอะไรหลายๆอย่างเข้าไปอยู่ในซอกเล็บนะ
อืม
อืม
อ่ะเสร็จแล้วจ้า นี่ นี่เกลี้ยงเลยบ่มีดินดำๆยัดเข้าไป นี่ นี่คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ว่าคลิปต่อๆไปแพนจะพาไปเฮ็ดอีหยังนำแน่เด้อจ้า